มากำลังตั้งหน้าตั้งตาทำกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังทำพานบายศรีนี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
พานบายศรีเนี่ยมีความสำคัญมากแค่ไหนคะกับพิธีบายศรี
ก็มันจะเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะของพิธีการบายศรีสู่ขวัญ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีพานบายศรีนะคะ ก็ไม่สามารถทำพิธีนี้ได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ก็คือมันเป็นหัวใจสำคัญนะคะ
อ๋อค่ะแล้วพานบายศรีนี้มีหลายประเภทด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะแล้วแต่ฐานะของผู้ที่เราจะไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ ก็จะมี
ค่ะ
สาม ชั้น ห้า ชั้น เจ็ด ชั้น เก้า ชั้น แต่สำหรับคนธรรมดาทั่วไปนะคะ จะใช้ สาม ชั้นแล้วก็ ห้า ชั้น ส่วน เจ็ด ชั้นและก็ เก้า ชั้นจะใช้สำหรับเชื้อพระวงศ์พระราชามหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงมาถึงที่ที่เขาใช้ในการซ้อมรำแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ การรำก็ยังไม่แน่ใจถึงลักษณะเหมือนกันนะครับ ต้องลองไปถามถึงคนสอนดูนะครับ อืมขอโทษนะครับ พอดีว่าอยากจะสอบ อยากจะสอบถามเรื่องของการรำเนี่ยนะครับเขาใช้ลักษณะท่าทางอย่างไรในการเออก่อนอื่นเอาขอเป็นเพลงก่อนดีกว่าครับ ใช้เพลงอะไรเอ่ย
เพลงก็คือเพลงเพลงบายศรีสู่ขวัญค่ะก็คือเพลงที่ใช้ในการประกอบก็คือมีชื่อตรงตัวนะคะเหมือนพิธีบายศรีสู่ขวัญ
อืม แล้วที่เขารำนี้เขารำเพื่ออะไรครับ
รำเพื่อเป็นการ ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญคือเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เพื่อความสวยงามในการประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญค่ะ
แล้วพวกท่ารำต่างๆนี้มันเป็นอย่างไรล่ะครับ
อ๋อถ้ารำ คงต้องสาธิตนะคะว่า
อืม
จะเป็นยังไงก็ให้นักเรียนของเรานะคะได้สาธิตดูก็แล้วกัน
งั้นสอนรำหน่อยได้ไหมครับ
อืมได้นะคะได้ค่ะคงจะเป็นท่าท่าไม่ยากอะไรมากนะคะเพื่อเป็นการ
อืม อ๋อ
สอนง่ายๆเอา
เอาท่าไหนดี
ท่าไหนดี
เอาท่าง่ายๆละกันค่ะ
อย่างนี้เนาะมาเถิดเยอะ
เอาตรง
มันจะได้ขึ้นมาพอดีเลยท่านี้นะคะมันจะเป็น จากนั่ง มาเถิดเยอะ มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย น้อยน้อยน้อย หมู่ ชาวเมืองมา
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
คือท่ารำนะคะมันก็จะสอดคล้องกับเนื้อเพลงมาเถิดเยอะก็จะท่านี้ก็จะแทนการเหมือนเชิญขวัญขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมงั้นลองเลยก็แล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ อ๋อ ให้รำใช่ปะคะ
และลองก็ได้ก่อน
อ๋อค่ะค่ะ ลองเลยเหรอลอง
ยัง เอาเริ่มจากยังไงก่อน
อ่าสาธิต เอาท่า
เอาท่านั่งหรือเอาท่ายืนดี
เอานั่งก่อนเลยก็ได้ครับ
อ่ะนั่งค่ะนั่ง
ลักษณะ
นั่ง
การนั่งนี้ต้อง
ตั้งเข่าตั้ง
ตั้งเข่าหรือว่า
ตั้งตั้งเท้า
ตั้งเท้าค่ะตั้งตั้งเท้าด้านหลัง
อ๋อตั้งเท้านะ อ๋อเหมือนคล้ายๆกับท่าเบญจาคประดิษฐ์หรือเปล่าของผู้ชายอ๋อ
ใช่ค่ะตอนแรกจะเป็นอย่างนั้น
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ มืออ่าครับ
มือไว้หน้าขา ค่ะ
จากนั้นก็
มา เถิดเยอะแล้วก็
จ้อง
ดันตูดขึ้น
ดันขึ้น
ใช่ ใช่แล้วแล้วก็มา
แล้วก็อีกข้างหนึ่ง
มาเยอะขวัญเออเอียงหัว
อ๋อ เอียง
ใช่ค่ะ
ฝั่งตรงข้าม
ใช่
อ๋อ
มาเยอะขวัญเออน้อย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  ประมาณนี้แหละค่ะ
อืม อ๋องั้นขอให้รำให้ดูหน่อยอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับหรือว่า ก็คือพรุ่งนี้ใช่ไหมที่เราจะไปโชว์ให้เขาดูหน้าพิธี
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเลิกยามที่เขาใช้ในการรำนี้ประมาณกี่โมง
ก็คงจะ
ประมาณเก้าโมงอะค่ะเก้าโมงเช้าหลังจากก็เป็นช่วงที่ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญพอดีนะ
อืม
ค่ะ
คะก็
อ๋อ
มันจะมีจังหวะช่วงนั้น
จะมีการรำเลย
แล้วเขาใช้การรำก่อนหรือว่าให้ท่านพราหมณ์สวดก่อนกัน
รำก่อน
ก็จะเป็นการรำก่อนนะคะ
อ๋อ ครับผมงั้นขอให้รำโชว์อีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
อ่างั้น
ได้ค่ะ
มา เถิดเยอะมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย หมู่ชาวเมืองมาเบื้องขวานั่งสายลายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพาขวัญไม้จันเพลิดเพลว ขวัญมาแล้วมาสู่คิงกลม เกตเจ้าหอมลอยลม หอมเอื้อนชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามเมื่อทุกข์เจ้าอย่าคลาย ยามเมื่อสายเจ้าอย่าคลาย อยู ที่ไหนจงมา รับได้ชัยยามาคล้องผ้าแพรกับเจ้า อย่า เพลิดเพลินมาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใด หรือฟ้าฝากไกล ขอให้มาเฮือนเฮา จงอย่าคิดอะไรสู่เก่า ขออย่าเว้าขวัญเจ้า จะตรม